หลับตา แล้วลองทายว่าพวกเขากำลังเล่นเกมอะไร
อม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 
อมแล้วกิ้งอมแล้วกิ้งหนี
อมให้สุดคออมอมมันหุบแล้ว
ไปรับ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 
มันหุบแล้ว
กิ้งหนี
อมอมลีอม
ถูกแล้ว ถูกแล้ว
อม
ใส่ที่ไหนไม่ใส่
ตัวทำไมตัว
อมยัดเลย
กำลังมากำลังอมกำลังจะไปอมแป๊บนึง
โอเคอมยัดเลยอมแล้วยัดอ่ะมันแข็งแล้วต้องยัดแล้วอมต่อ
ไปไปไหวไหวไหวรออมรออมรออมรอ
อมอมอมกดอมกดอม
อมไว้เออนั่นแหละ
รอถุยรอถุยรออมรอถุย
อมผิดจังหวะ
ไม่เป็นไรเป็นมืออาชีพไง
ไหวอยู่ไหวอยู่แต่ไหวอยู่
ไม่เราเพิ่งเคย
ดีนะแม่งมันมีภาพประกอบด้วยถ้ามีแต่เสียงนะมึง
ไม่เอาไอ้นี้มา
กูปวดกระบาลนี่ไปเลย
แบนแบนก่อนแบน กูว่าเกมนี้ตึงเลยซิปดิ
เล่นซิปอมบอก
เออใช่และไอ้เฮียนั้น
จริงจริง
ไม่ใช่ของถนัดอะดิ
เปิดมา มึงจะ
จริงจริง
หนูถึงอมตั้งหลายคนอีกอะ
ลองอมครั้งแรกอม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 กินครั้งแรก
อมไม่เป็นต้องสอนก่อน
ก็เดี๋ยวให้กิจสอนอด
ต้องสอนอมด้วยนะ
แต่หนูอมมั่วอีกอะ
อมรอ ออกมาไม่ต้องพูดเดี๋ยวคนอื่นจะไม่ยุ่ง
อมมั่ว
เออเชื่อดิอมได้แล้ว
แล้วผมต้องเล่นอะไรวะผมต้องเชื่อ
เออ
แครี่แครี่
ใจพี่แป้งใช่ไหมเนี่ยอมทัน
เดี๋ยวเราอมเอง
ใช่แครี่ที่เชื่อใจ
ใช่ไหมอมเก่งอมเป็นใช่ไหม
ทานเดี๋ยวเรา อมเป็นอม
โอเคอมเป็นโอเคโอเคแม่ง
อะไรเนี่ย
โอ้
บินแน่เฮียอะไรเนี่ย
ย
มาอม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 อะไรเด็กตี้นี่ด้วยวะ
มึงดู สอนเลยสอนอมหมอ
ถ้า คิดว่านะ
กูมาทำเฮียอะไรตรงนี้เปิดปุ๊บอมนะเอา
ถ้าอะไรออฟ
เปิดปุ๊บเดี๋ยวพี่อมต่อเลย
ลึกๆเลย เอาสุดควรเลยสุดสุดสุดเลนเลย
อืม โอ้ย เสียภาพลักษณ์ค่อยเบิด
โอ้โหมันยังเหลืออยู่ใช่ไหมตอนเนี้ย
เป็นคนเรียบร้อย
เอ้ยพี่อย่าอมผมดิ
เอาอมหน่อย
ไม่เอา
ลองไงลองไงลอง
กูอย่าอมกูเดี๋ยวกูแตก
ฝึกก่อนฝึกก่อน เหี้ยอะไรวะเนี่ยควยอะ
เปิดประสบการณ์ด้วยนี่
ทำไมฟอร์เรนมันไม่บักหรอวะทำไมมันลำเกินอ่ะ
สุดครับ ระวัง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 มันจะงัด
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
นี่ไง
ตอนมันจะงัดพี่
เฮ้ยเธอทำไมไม่อมไม่สุดวะเธอปล่อยทำไมวะ
เลนดักของเราถูกโจมตี
อย่าจะรีบปล่อยทำไมอ่ะ
เอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งป่าไปแล้วป่าไปแล้ว
ขอโทษที่อมไม่สุดขอโทษ
มึงกลับมาล่างเลยเฮียเก่งไอ้สัตว์ฟอร์เรนอะ ลงมาเลย
เออถุยน้ำลายใส่มันอ่ะมังกรอ่ะ
ถุยน้ำลายใส่ก่อนเหรอ
แล้วตัว skill อย่างเฮียเลย
เฮ้ยเก็บหมดเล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 ย
มีทั้งอมมีทั้งถุยน้ำลาย กูรั่วเลยไอคนนี้แบบเปิดฟังแต่เสียงไกลๆอ่ะคิดดีไม่ได้เลย
แม่ค่อยนี่แหละอยู่ข้างล่างเนี่ย
หวาดผวาเกมเนี้ย
แต่เธอรออมหน่อยเดี๋ยวต้องซ้อนอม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 
อมแล้วกิ้งอมแล้วกิ้งหนี
อมให้สุดคออมอมมันหุบแล้ว
ไปรับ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 
มันหุบแล้ว
กิ้งหนี
อมอมลีอม
ถูกแล้ว ถูกแล้ว
โอ้โห
นิดเดียวนิดเดียวพี่อมถูกแล้ว ไม่เป็นไรครั้งแรกมันมีแหละ
รอก่อนรอก่อนไว้ไว้ไว้
ทำไมเธอไม่อมวะ
เฮ้ย
แค่นี้ทำให้กันไม่ได้เหรอ้
อมไม่ได ทำไม่ได้เราอมไม่เป็น
เขากดล้างหรือเปล่า
เด็กดูเยอะด้วยเดี๋ยววันนี้
เฮ้ยกูรวยอยู่กูรวยอยู่กูไหวกูไหวเห็น
ปึ๊บ
ยัดเลยยัดเลย
เอาดิ
สวย
ใช่เหรอ
มุมนี้แหละไป
ดุงตึงดุงกู
ไอ้เฮียนี่บอกคนเล่นเสี่ยวคนดูแตก
โอ้ฟลอเรนติโน
โอ้เฮียรั่วชิบหายเลย
เธอมารออมไม่นี่ก็พอแล้ว
ตั้งสติกันหน่อยเล่นเกม
เนี่ยตัวพี่แป้งมันใสๆอย่างนั้นวะ
ไปไป
รักเหรอ
พร้อมอมพร้อมอม
อมเลยอมเลย
เอาแล้วคุณโดนฝังไปดิ
มันครอบแล้วดีแล้วดีแล้วมันครอบแล้ว โอเคพี่อมเลย
เฮ้ยมึงช่วยกูดิไอ้เหี้ยนี่มันแอคอะไรนักหนาวะ
ถูกส่งออกไปแล้ว
เออ
ดูนี่ก็พอดูนี่ก็พอ
กูไม่ได้เอาฟิกเกอร์มา
ดูไอ้กิจคนเดียวพี่ดูไอ้กิจคนเดียวเราเล่นซับสอง
ดูอยู่ดูอยู่ดูอยู่
มันอาจจะมีลิงอยู่ระวังทำไมตัวพี่แป้งมันใสแบบนั้นวะ
ได้เดี๋ยว ใส่ที่ไหนไม่ใส่
มันตัวทำไมตัว
อมยัดเลย
กำลังมากำลังอมกำลังจะไปอมแป๊บนึง
โอเคอมยัดเลยอมแล้วยัดอ่ะมันแข็งแล้วต้องยัดแล้วอมต่อ
ตายตายไหวไหวไหว
ไป
อมกดอมกดอม
รออมรออมรออมรอรอถุยรอถุยรออมรอถุย
อมไว้เออนั่นแหละ
อม
อมแล้วถุย
ที่อม
อมแรง
ผิดจังหวะ
ถุยน้ำลายด้วย
ผิดจังหวะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่มืออาชีพไง
ไหวอยู่ไหวอยู่แต่ไหวอยู่
ไม่เราเพิ่งเคยนี่ไง
ดีนะแม่งมันมีภาพประกอบด้วยถ้ามีแต่เสียงนะมึง
ไม่น่าเอาไอรีมาว่ะ
กูปวดกระบาลนี่ไปเลย
ว่าต้องใช้ combo นี้ละเปลี่ยนแบบ แป้งอะอมแล้วใช้ combo ulti กาลีไง
ทำไมเป็นเหมือนรถถังเลยทีเนี้ยเป็นเหมือนรถถัง
อมแล้วควงเลย
ใช่อมแล้วควงเลยควงอันติออกไปอ่ะมันจะ เฮ้ยมันเป็น skill จริงๆอันนี้จริงๆอ่ะพี่ลองดูดิเดี๋ยวพี่กด ulti ก่อนนะอ่ะมึงกด ulti นะอ่ะพี่อม
เออ ได้
พี่อมอมดิ
เดี๋ยวพี่อมเดี๋ยวพี่อมตอนกดอันติอ่ะอมนี่ไงอ่ะ
อม อมดิ อ่ะแล้วดูเห็นไหมมันจะเหมือนรถถังเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
เอ้ยเออว่ะเออว่ะ
นะ
ไม่แพ้ไม่แพ้
ไอ้ฟอร์เรนมันเป็นจัดเลย
เอ้ยเอ้ย รถ
ยัดกูด้วยคลิปกลางมีครึ่งหลอดเฮ้ย
แตกรถแตกแล้ว
ต้องไม่ตาย
กิ้งกิ้งแล้วกิ้งแล้ว
แตกแล้ว
สิบวิพี่สิบวิสิบวิสิบวิ
อ๋
สิบวิสิบวิยื้อรอ
รอ
อแตกแล
กินก่อน
กลางด้วยกลาง
้วปอมแตกเอ้ยได้
แตกแล้วว่ะ
กลางล่างเข้ากลางล่างเข้าพี่วีกลางสามตัวสามตัว
อยู่ได้อยู่ ไหวไหวพี่อย่าให้แตกพี่
พี่กัน
พี่แตก
พี่พี่พี่
พี่จ๋าพี่จ๋าป้อมจะแตก พี่จ๋าป้อมจะแตกแล้ว
โอ้โหโดนยกเรียบร้อย
กันได้ปะ ไม่ทันโอ้กูไม่น่า
พี่
อ้า
เล่นเมเลสเลยโคตรกากเลย
โอ้
วไม่น่า
สัตว์
โอ้จอกูจอกู
เล่นซิปเลย เอ้ย
โอ้ ป้อมแตก
โอ้
ฟอร์เรนมันถึง
ย
อุ้
ตายเลยว่า
เฮีย
ย
ไปหาเล่นอีกเด้อสู
อุ้ย เหี้ยป้อมแตกเลย
มันเป็นการอมครั้งแรกมันเลยยากอย่างนี้แหละเจ้า
มันก็ต้อง
ตัว
อุ
มีอมครั้งที่สอง้ไงโอ้
ง่ายๆเล่นไม่เป็น
ยป้อมแตก
ก็เล่นไม่เป็นจริงด้วยนี่
โอ้คะแนน 6-9เลย
โอ้ยกูกดรายงานไอ้เหี้ย
วีจ๋าป้อมจะแตก
จับไปลมจับไปลม เมดก็ได้นะไอ้นนท์เราก็ไปมอทอดแล้วก็ลงไปหากิน
นั่นทำไมกูต้องเล่นมอทอสนะวะกูก็เล่นเฮโนออฟเลนเลย
ในใจอะ
แบนเนี่ยเขาแบนอยู่เนี่ยมึงเห็นปะ
วีจ๋า มึงอะแบนเนี่ยเฮียมึงอะกดแบนเห็นไหม
แบนไปดิเออ
เออ
พี่แป้งมวยเป็นเปล่า
มวยเป็นเนี่ยชอบถามอะไรเงี้ยแหละกิจ
อ้าว
หมกมุ่นอ่ะเขาเริ่มโตแล้วชอบหมกมุ่น
เนี่ยกิด
เล่นมวยเป็นไหม
อมให้มันดูโชว์ให้มันดูดิว่าอมมันเป็นยังไงไป carry งั้นแป้งก็ไป
ต้องอมให้ดูอะ
carry
เหี้ยแม่งจะอมกันอีกแล้วไอ้สัตว์
อยากรู้เหมือนกันหวังว่าอมมันเป็นยังไง
จะอมอย่างเดียวเลยเนี่ย
แม่งจะอม
กูไปไหนวะเนี่ย
อมจริงมันเป็นยังไงอยากรู้เหมือนกัน
เลยนะไม่พ้นการอม
เพชรไปไอ้นี่ก่อนไป offlane
แลกกันอมแล้วตอนนี้
เล่นตัวผู้ชายยอนแล้วกัน
เฮ้ยเดี๋ยวพี่โอ้โห
โอ้โหมัน combo
ผมออฟดีกว่าพี่บี
เหี้ย ผัดกันอม
บอลไป skill จะเบ้ไปทางซ้ายหรือขวาก่อนก็ได้แล้วแต่
ต้อง ใช่
เราต้องอมให้ถูกทาง
กิจอมนน
โอเค
Richman Shop ร้านเติมเกมเติมไวผ่อนได้มีเงินคืนบริการตลอด 24 ชั่วโมงเติมเกม ROV บนเว็บรับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดพร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด 10 เดือนเติมเกมชั้นนำได้ทุกเกมจ่ายได้หลายช่องทางแถมเติมได้ทั้งเว็บไซต์และไลน์เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น
พี่วีเหลืองแล้วเหรอ
อืม
แล้วหนูเหลือบดีตอนนี้น่ะ
เขียวยังเขียวอยู่ยังเขียวอยู่ไม่เหลืองหรอก
ไม่โดนหรอก
เฮ้ยลิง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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมา
เฮ้ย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 
เจโบย
มามา
อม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 
พี่แจนมาพี่แจนมาอ๋อ
ไม่ถึงไม่ถึงไม่
อม
อ๋อ
ถึงโดนรวบไปแล้ว
อ๋อ แตกแล้วเฮีย
อมอะไรวะ แล้วไม่โดนกบรวบกันก่อนทำไมอ่ะ
เฮ้ยกบเฮียมาตอนไหน
เดี๋ยวให้ส่องออฟให้
เรา
ไม่รู้ดิ
ส่อง
ก็อมไม่
ได้
ช่วยอะไรอ่ะ
เป็นเหมือนกันแหละกิจ
ยังไงวะโอ้โหคือถ้ามาอยู่ตรงเนี้ยมันก็ได้แหละ
มันจะอมเขาไม่ได้ยังไงวะเนี่ยมันเล็กนิดเดียวเลย
เนี่ยต้องให้
โดนรวบ
เมื่อกี้
พี่สอนอีกแล้ว
ไปก่อนไล่ผมอมยังไงวะ
3 วิ3วิ
ซอยเลยซอยเลยนนซอยเลย
ซอยเลยซอยเลยให้กูตีป้อมเนี่ยนะโอเค เจ๊ตีดิ
ไม่ตี ซอยอมดิ
เจ๊ไม่ตีป้อมอ่ะ
โอ้ รวบไปดูแล้ว
เจ๊ไม่ตีป้อมอ่ะ
อมอะไรแล้วไม่ถึงเว้ย
โอ้โห
โอ้โห
ฮิวฮิว
ช่วยเหลือ
มันไปอยู่
ฮิวฮิว
ตัวเอง
ตรงนั้น
อุ้ย
อืมพี่ต้องช่วยตัวเองอะดิ
เสียงอุ้ยแบบพี่หนุ่มเลยเมื่อกี้
ไม่ได้อมแล้วกิ้งเข้าไป
จุบแล้วจุบแล้ว
เออ กิ้งเข้าไป
สวย
ว่าไปยาวเลยดีกว่าวะตอนนี้
แต่กูต้องหนีแล้ว
โอ้โห
แล้วใครออกจากปากกูไปว่ากูอมไม่ติดเหรอตายคาปากเหรอ
ไอเพชรแม่งแตกคาปาก
แตกคาปากแล้วเมื่อกี้
เหมือนจะสองเกมติดปะเนี่ยไอ้ซา
สวยพี่ยิงสวยดี
ถ้าสองเกมติดเราเลิกเล่น ซิปเด้อเจ้า พอแล้วนะ
เฮ้ยแต่ย้อนรวยนะ
ระวังระวังเธอลึกไปลึกไปลึกไประวัง
ไม่ลึกไม่ลึกไม่ลึกพอดีกำลังพอดีเลยตอนนี้
ย้อนเลยแบกได้ อย่าตีอย่าตีอย่าตีพร้อมไม่พร้อมอย่าตีอย่าตี
ตีตีตี
มันมา
มันตามมาแล้ว
อย่าตีอย่าตี
ตีเข้าไปดิ
ดื้อไงคนมัน
อย่า
ก็หนีดิเออ
ดื้อ ดื้อไง
ทำไมไม่ออกไปให้สุดเรา
เฮ้ยไม่ตายเอาหน่อย
มันชนมุม
โอ้
โอ้ยเหี้ยเจ็บทุก
เฮ้ย
ย
ตัวแล้วโอ้โหดูมันเจ็บดิ
โอ้ไม่ตายเนี่ย
เพชรไปหลอยปะ
แม่งเจ็บเสี่ยวทุกตัวเลย
ชิบหาย
เฮ้ยเหี้ยแล้วกูโดนซอยแล้วนกคุม
อุ้ยสวยแล้วน่ะ
เอ้ยสวย
ลี
ไป5 วิ5วิ5วิ5วิรอหน่อย5
สวย
เฮ้ยได้หมดได้หมดได้หมดยิงไว้ยิงไว้
วิรอหน่อย
สวยยิงโอ้โหยี่โดนชน
โอ้โห โอ้
โอ้โหไอ้
โดนรถแห่ชน
โห
สัตว์เอ้ย
เสียดายว่ะ
ไอ้ชิบมันจะตายหมดแล้ว
มูลาดเกิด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 คลิปตัวเดียว
ดีได้ดัก
ป้อมในของเราถูกโจมตี
ไอ้เชี่ยเอ้ย
เฮ้ย
โอ้โหไอ้สัตว์เนี่ย
ยกตีเลย ซอยสิพี่ไม่ซอย
ไม่โดนอมเลยซอยไม่ออกอ่ะแด่
พี่ซอยช้าไปหน่อยเมื่อกี้พี่มาซอยช้าไป
เน็ตทันเปล่า
อืม
เอาเหี้ยมันตายนะเรียบร้อยโดยกิจซอยแล้วโบ๊ะ โบ๊ะ
เอารับไปได้ปะ
เรื่องว่ะ
เฮ้ยได้ตัวเนี่ย
พี่
ไอ้เหี้ยกิจจะโดน
มันหมดเลยนะ
ถุยถุยถมถุยมันแวนวิ่งหนีซิปกูจะบ้า
แบนแล้ว ไอ้เหี้ยแบนวิ่งหนีไอ้สัตว์
มึงหนีดิมันโดนกิ้งอะโดนกิ้งตายนะเว้ย
เยอะก็ เฮ้ยข้างบนสองตัวข้างบนสองตัวยัดได้ยัดได้ยัด
จัดเลยจัดเลย
เออเรามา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 
ได้ยัดได้
ตายไป
แล้วกูเป็นเหี้ยอะไรไม่ได้คิวเลยไวะไอ้สัตว์
โดนกูแล้ววีล่าสวยจึงสวยจึง
เตรียมอมเลยเตรียมอมกิ้งเลย
แล้วพี่หมดแล้ว
อมเลยอมเลยอมเลย
มั่วมั่วมั่ว
อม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 
มั่วมั่ว
เฮ้ยมันรถแห่ไปแล้ว
คลิปกลางคลิปกลางคลิปกลางพี่คลิปกลาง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 ลงมาทิ่มอะไรเรา
อมกิ้งดี
คลิปกลางคลิปกลางพี่ยิงพี่ยิงนี่พี่ยิงนี่พี่ซอยป้อมเลยพี่ซอยซอยพี่แป้งพี่ซอย
กิ้งไม่ได้ทิ่ม นี่มันหมกมุ่นจริงๆเลยนะ พี่ซอยอยู่ตอนเนี้ย
บ้าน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 
ซอยซอยเออ
พี่ซอยพี่ถนนอยู่ตำบลอยู่อ๋อ
ซอยอีกซอยอีก เฮ้ยอย่าร้องดิซอยอย่างเดียว
อย่าร้องดิไม่ร้องดิ ร้องทำไมล่ะ
อยู่ดีอยู่ดีก็ให้ดีขึ้นมาเฮ้ยพี่ซอยดิ กูบอกให้ซอย โอเคสวย พี่ซอยอย่างเดียวพี่จะมีเอฟเฟกต์ อุ้ยหูมันเกือบเลยเฮียจะบินเอา
พี่ไม่ได้ร้องพี่ถอนหายใจ
อ๋อพี่ถอนอย่าไปถอนหายใจด้วยไม่ดี
โอ้
มากบมากบมา
บางคนเขาไม่ได้ดูเกมไง
เอ้ยตีได้ตีได้มาช้ามาช้าตีได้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 
พี่ซอยดาร์กอยู่ซอยดาร์ก
พี่ซอย dark เลยพี่ซอย dark เลยสวยนั่นแหละ dark ใหญ่ด้วยได้ dark ใหญ่แล้ว
เออ ไอ้ดาร์กใหญ่อะ
dark ใหญ่ dark ใหญ่เฮ้ย
นี่มัน
นี่
มันหายตัว
อยู่นี่มันอยู่
ไงฆ่า
อยู่แถวนี้
ข้างล่างนี่มันอยู่ข้างล่างนี่เออ
ยากว่ะ
ดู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 ช็อตนี้
นี่ดูช็อตนี้
จังหวะนี้มันต้อง
นี่
รวบแล้วต้องรวบแล้วกิจ
ดูช็อตนี้
โยก
นี่ดูรถแห่ชน
เดี๋ยวมานี่มานี่มานี่หน่อย
โยก
นี่ชนเนี่ย
เออเดี๋ยวไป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 
โยก
โยกนี่โยก
นี่หน่อยเข้าปากหน่อยเข้าปากหน่อยอยากอมอยากอม
เอาหน้าเอาหน้าก่อน เออ เออมาเดี๋ยว
แตก
เข้าปากเลย
เย็นเย็นเย็นเดี๋ยวพี่ให้อม
โอ้ยอมกูด้วยโอ้ยโอ้ยโอ้ยอมกูอมทีอมกูที
ตายแม่มาแล้ว เกิดก่อน
ไอ้แตกไอ้เหี้ย
วัดยัดเลยละกันยัดเลยยัดเลยดีกว่าไม่ต้อง
ช่วยด้วย
สตันแล้ว
ลีลายัดแม่งเลยเออ
เร็ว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 มันอ่อนแล้วมันกำลังอ่อนทีมกันไปเลย
สวย เฮ้ยอ่อนแล้วอ่อนแล้วมาอมเร็ว
อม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 เข้าไปใส่ใส่ใส่
อมดิอมดิมาดิ
อมอะไรแล้วมันจะตายแล้ว
เอาในเอาข้างในเลย แตกข้างในเลยแตกข้างใน
เออ เออ
แตก
มันจะจบเกม
มึงอะคิดอะไรครับ
โอ้เที่ยงคืนแล้วไอ้เฮียข้าวแล้วเดี๋ยว
วีจ๋า
ไว้เที่ยงคืน 17เลย
พี่พาเมียกินข้าว
เอ้า
เอาแล้วบอก
อะไรวะ
เออพาเมีย
ทิ้งเพื่อน
กินข้าว
กินข้าว
กูอีกเนาะ
อะไรวะเนี่ย
โอเค
ที่ส่งต่องเขาแทนได้
แตกแล้วแยกย้ายไป
เฮียเอมา
แตกแล้วแยกย้ายไปเลย
กูเพลียว่ะไอ้สัสเหมือนเล่นแต่พวกมึงแล้วก็มากูเพลียวะกูแตก
เออกางเกงพี่เลอะหรือเปล่า
มึงแตกอะไรแตกกันแน่คือ
อมระดับตำนานนี่หว่า
กางเกงกูเลย
ป้อมแตกแล้วเพียหรืออะไรคืออะไรงงแล้วมึงเพียได้ยังไงกูงงว่ะ
เออ นั่นดิมันแบบนั่งไปตอนมันเล่นมันเพลียตอนมันคางอ่ะ
เออมันคือมาเฟียทำไมวะ ใครวะ
อ๋อ
ไม่แต่พี่ทำหมันแล้วพี่เพลียได้ไงวะ
เออนั่นดิ
มันเพลียได้โอ้ยเฮียมันไม่เกี่ยวมันเพลียได้อยู่
หมกมุ่นอะ
เพลียได้ด้วย
มึงคุยเรื่องเฮียอะไรกันวะกูเล่นเกมอยู่เนี่ยกูเป็นคนดีอยู่ดีมึงก็พิมพ์อยู่ดีพูดนี่อะไรขึ้นมาใช่ไหม
โอ้ พาเมียกินข้าวแล้วเล่นต่อเลยสัตว์
ได้ไปเลย